3 วิธีหลุดออกจากความจนข้อแรกเลยนะคะ ให้คุณอยู่ห่างจากคน toxic คนที่เป็นพิษกับชีวิตคุณอะคนที่ชอบพูดลบคิดลบบ่นถึงแต่ปัญหาชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น เพราะคนเหล่านี้จะทำให้คุณหมดไฟหมดพลังไปด้วยค่ะ และถ้าคนเหล่านั้นดันเป็นเพื่อนสนิทคุณหรือว่าเป็นคนในครอบครัวเนี่ยคุณก็แค่ใช้เวลาอยู่ด้วยน้อยที่สุดค่ะ แล้วไปอยู่กับสิ่งที่ให้พลังงานคุณแทน เช่น คอร์สเรียนที่คุณสนใจหรือกลุ่มเพื่อนที่เขามีความฝันมีแนวคิดเดียวกันกับคุณเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณมีพลังมีไฟในการลุยไปสู่เป้าหมายของคุณ ข้อที่ 2 ฝึกเป็นคนหาข้อดีหาบทเรียนจากทุกเรื่องที่เจอ มันจะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่มองเห็นโอกาสได้แม้เจอวิกฤต คนที่เขาร่ำรวย คนที่เขาประสบความสำเร็จเขารู้เรื่องนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเติบโตได้เพราะว่าเขาเจอวิกฤตเจอปัญหาหนักๆเนี่ยแหละค่ะ เขาโฟกัสเฉพาะสิ่งที่ให้ประโยชน์กับเขาให้พลังงานกับเขา เขาจึงเติบโตจากมัน 3. ฝึกเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองด้วยการ self-talk ค่ะ จริงๆแล้วเราใช้ self-talk เนี่ยกันเป็นปกติอยู่แล้วนะ แต่คนส่วนใหญ่ใช้ผิดวิธี แทนที่จะใช้การ self-talk นี้ในการสร้างคุณค่าให้กับตัวเองดันไปลดทอนคุณค่าในตัวเองเนาะ เพราะคนส่วนใหญ่มักจะพูดบ่นถึงข้อด้อยของตัวเอง หรือประสบการณ์แย่ๆที่เคยเจอในอดีต จนทำให้เขาเหล่านั้นนะเชื่อว่าชีวิตนี้คือเขาไม่มีอะไรดีเลย ใครก็ตามที่กำลังรู้สึกหมดพลังหมดไฟไม่มั่นใจในตัวเอง รู้สึกกังวล มาฝึก self-talk เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองกันใหม่ ด้วยชุดคำพูดบวกๆชุดคำพูดที่ให้พลังงาน จนตัวคุณเริ่มเชื่อว่านั่นคือชีวิตใหม่ที่คุณคู่ควร แทนชุดคำพูดความคิดลบๆในอดีตที่ไม่ได้ให้พลังงานในชีวิตคุณเลย ถ้าใครที่ไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงนะคะ ให้ CF ebook 120 ประโยชน์สร้างชีวิตให้มั่งคั่งเล่มนี้ได้เลยค่ะ มีทั้งด้านการพัฒนาตัวเอง ด้านความมั่งคั่งร่ำรวย ด้านความสัมพันธ์ ด้านสุขภาพ รวมถึงด้านสังคมด้วยนะ แล้วก็ยังมี 21 เคล็ดลับแห่งความสำเร็จในราคาเพียง 990 จากปกติราคา 1,990 นะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังแถมเป็นไฟล์เสียงให้ด้วยสำหรับคนที่ชอบฟังนะ อันนี้เกิน 120 ประโยค ให้เฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะคะ CF 990 มาได้เลย ช่วงไหนที่ต้องอยู่กับคน toxic หรือว่างสมองกลับไปคิดเรื่องลบๆเหมือนเดิมเนี่ยใส่หูฟังแล้วเปิดฟังวนไปค่ะ ให้ชุดคำพูดดีๆ ชุดคำพูดที่ให้พลังงานเหล่านี้ โปรแกรมตัวเองใหม่เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้กับตัวเองใหม่เพื่อให้คุณได้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ อยู่ให้ห่างคน toxic ฝึกเป็นคนหาข้อดี หาบทเรียนจากทุกเรื่องที่คุณเจอ ฝึกเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองด้วย self-talk ชุดคำพูดดีที่ให้พลังงานกับตัวคุณ 3 ข้อนี้จะทำให้คุณออกจากความจนสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยได้ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ